ครับก็มาสวัสดีพี่ๆน้องๆนะเพื่อนๆพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะฮะ นี่ครับ พามาชมอะไรอีกแล้วครับ ถุงดูหน่อยครับมันคืออะไร นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะฮะว่าค่ำคืนนี้มันจะกลายเป็นเมนูอะไรนะฮะ ไปครับ ครับตอนนี้วัตถุดิบของเราก็ได้ลงไปอยู่ในหม้อลูกนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ ยังไม่รู้นะฮะหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวพอเห็นหน้าตา เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะฮะรอก่อนครับรอก่อนครับ สักครู่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อ ครับมาชมกันต่อนะฮะ นี่แหละครับ ยังไม่เฉลยครับว่ามันคืออะไรนะฮะ นี่น้ำกำลังโมโหเชียว นี่ฮะ คงจะอร่อยน่าดูนะตอนนี้ฟันมันขึ้นเหลือเกินนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ นี่ครับกำลังโมโหเลย อดใจรออีกสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันต่อ ครับแล้วเราก็ มาชมกันต่อนะฮะ นี่ก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะฮะ ไปดูกันครับ ว่า
มากินด้วยกันมากินด้วยกัน
คืออะไรฮะ นี่
อืม อ่า
กระดูกหมู
ร้อนกระดูก
โอ้โห
ต้ม
หมูต้ม
ทรงเครื่อง
ช้อนใหญ่ไปไหนครับ ไอ้ยา
อื ม อร่อยจริงๆแซ่บเวอร์
เนื้อกำลังเปื่อยนะครับ
นี่กำลังอร่อย
สวบ
อืม
โอ้โห ร้อนไหมครับ
ร้อนกำลังร้อนมาก
<laughs>
อร่อย เชิญมากินด้วยกันนะใครติดใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
นี่ครับ
อืม
อืม
ฝั่งนี้ก็ซดทัพพีใหญ่เลยนะฮะไม่ได้ใช้ช้อนนะเป็นเรียกว่าทัพพีฮะ นี่ครับ
ไม่ต่างกันตรงที่กระดูกหมูทั่วไปครับเครื่องปรุงเราก็มีกระเทียม
นี่นะฮะ
อร่อยมากเลย
มีหอมหัวใหญ่ครับเพื่อปรุงน้ำให้รสชาติหอมหวาน อืม
ฝั่งนี้กินใหญ่แล้วครับแทะใหญ่เลยครับ
อืม
ฝั่งนี้ยังซดน้ำอยู่นะฮะ ดูเอาครับท่านผู้ชม
อืมอร่อย
กินเนื้อเสร็จซดน้ำตามครับนี่แหละครับกับข้าวมื้อเย็นนะ
อืม
สไตล์ต่อต้นคนติดดินนะ
ยาชูกำลัง
นี่นะครับชีวิตบ้านๆกับแบบนี้นะครับมีความสุขกันทุกค่ำทุกวันแบบนี้นะฮะ
ไม่ดีตรงร้อนนี่แหละครับ อร่อยจริงครับ
นี่ครับ ยังคง เคยไม่หยุดนะ นี่คำใหญ่ๆช้อนอันใหญ่ครับช้อนนี่สั่งมาจากไหนครับช้อนแบบนี้
อืม
จากในครัว อืม
เต็มปากเต็มคำครับ
แน่นอนเลยครับ
อืม
ตอนนี้วิทย์สองที่น้ำแห้งเลยนะฮะ
อร่อยมาก
วันนี้ไม่มีผักสีเขียวนะครับ
ว้าว แล้วติดใจก็มาเชิญมากินด้วยกันนะ อืม
ครับมาดูในหม้อกันต่อนะฮะ ในหม้อนี่ยังโอ้โห ไดไอซ์โผล่ขึ้นมาฮะ เอาสักกล้องเราเบลอไปเลยครับ นี่ฮะ ยังโมโหอยู่ไม่หยุดนะฮะในหม้อ นะครับ
มะเขือสีม่วง
มาดูเขากินกันต่อนะฮะ ดูว่ากับข้าวมื้อเย็นนี้จะอร่อยขนาดไหนฮะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทั้งหลายนะพี่ป้าน้าอาทั้งหลายฮะที่รับชมนะฮะก็ดูเอาละฮะความอร่อยหรือ ไม่อร่อยนะก็ดูเอานะฮะการกินแบบชนบทจริงๆนะฮะวิถีชาวบ้านนะฮะบ้านๆเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้นะฮะ
วันนี้ต้องร้อนใช่ไหม
อืม อร่อยมาก
นี่นะครับ
อันนี้มันอยู่ในซอกต้องใช้มือดึง
นี่นะฮะ การกินเนื้อแบบนี้ก็ต้องใช้แบบนี้แหละฮะ ได้อรรถรสนะฮะกินมือฮะ
อืม ได้แรง
ชิ้นใหญ่เลย เอาชิ้นใหญ่
แค่เป็นข้าวโพดเลยอะ
นี่ <laughs> นี่
มันต้องไม่มีฟันนะถึงจะเท่ครับ
นี่ครับ
หลังจากเลิกงานครับ
หลังจากไปทำภารกิจเสร็จแล้วก็ อาหารมื้อเย็นยามค่ำคืนนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
อืม
ครับขอบคุณครับ โอ้ ได้เหมือนจะอร่อยจัดเนาะ
ไม่มีฟันด้วย
<laughs> แทะใหญ่แทะอย่างเดียวเนื้อไม่ไปไหนเลยว่า เอาเหงือกไปแทะมันจะติดมาให้มันไหมเนี่ย
ก็มือแกะด้วย
เออ
อันนี้หมดแล้ว นี่ให้หมา
ยาก่อน
หมดจริงครับชิ้นใหญ่โตครับเต็มชามครับ กินทั้งเนื้อกินทั้งน้ำครับแป๊บเดียว
อืม
ครับไปแล้วครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดชอบก็กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ